สวัสดีครับน้าหนุ่ยสวัสดีคร
สวัสดี
สวัสดีค่
ับ
ครับ สวัสดีครับ
ะน้าหนุ่ยสวัสดีค่ะ
ครับผม ฝันแนวไหนครับน้าหนุ่ยเว้าสู่ เอฟ ซี ฟังหน่อยครับ
ก็ฝันเห็นพี่ชายครับผม
ครับฝัน
เห็นพี่ชายที่เสียชีวิตไปแล้วนะ
ครับผม
ก็พามามาดึงขา มาดึงขาป๊อบอกบอกไปไปเดี๋ยวพาไปเที่ยวบนสวรรค์
ครับ ห่วยไปเที่ยวสวรรค์เลย
ครับผมไปเที่ยวบนสวรรค์
ครับ
มาดึงขาเราเราก็อาบน้ำแต่งตัวแล้วไปบอกไปไหนปั๊บมันก็จับจับ พอจับเราได้ก็พาหายแบบไปเป็นเมืองไปเป็นเมืองสวรรค์เลย
มันเป็นยังไงเมืองสวรรค์นี่ครับ
มันก็มีมันก็มีแบบราชวังเลยนะ
ครับ
แบบราชวังเมืองสวรรค์มีมีเทพราชแบบเทวดานางฟ้าแต่งตัวสวยๆนะ
ครับเห็นเลยสวยๆเลย
เห็นเลยเห็นเห็นหลายคนบอกไปเที่ยวทั้งผู้หญิงผู้ชายนะแต่งตัวสวยๆแบบเป็นเจ้าเมืองแบบอย่างเงี้ยนะ
ครับ แบบในภาพวาดเนาะ
แบบแบบในโทรทัศน์ <laughs> แบบเจ้าเมืองเลย
โอ้แบบในโทรโอ้ครับครับครับ
ก็พาไปบนสวรรค์พาไปดูนู่นดูนี่ไปเจอญาติพี่น้องที่เสียชีวิตไปแล้วนะครับ
โอ้เจอหมดทุกคนเลย
เจอหมดทุกคนเลย ไปเมืองไปเนี่ยเจอหมดทุกคนเลย
ครับ ครับ
ก็ไปคุยกันทำไมบอกทำไมถึงทุกข์ยากจังบอกขอเลขหน่อย <laughs> เราบอกขอเลขหน่อยครับ
ขอเลขเลยขอเลขกับใครล่ะครับ
ขอเลขกับพี่ชายผม
พี่ชาย
ครับ บอกงวดนี้หวยออกอะไรเนาะพามาหาเมืองสวรรค์นี่ต้องบอกหวยนะ
อืม ขึ้นสวรรค์เลย
พาขึ้นซื้อขึ้นสวรรค์นี่ต้องบอกหวยนะ
ครับ
พักแกก็บอก แกก็บอกหวยเลยสองเจ็ดศูนย์
สองเจ็ดศูนย์
สามตัว
ครับผม
แกให้สองเจ็ดศูนย์แค่
ครับ
สองสองตัวก็ให้สองตัวให้เอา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 อายุเนี่ยไปแทงเนี่ย
ครับ
สี่สี่สามสามสี่นี่เอาไปแทง
สี่สี่สามสามสี่
ใช่
อายุเท่าไหร่ครับอายุ
อายุสี่สิบสามปีครับ
อายุสี่สิบสามปีเนาะ
แกเสียชีวิตสี่สิบสามปี
ครับผม
ครับ
อืม
พอพอพูดจบปุ๊บแกก็พอเที่ยวเสร็จบนบนสวรรค์เที่ยวเสร็จแกก็พาส่งมาส่งกลับ
ครับ
ส่งกลับเราก็สะดุ้งตื่นมา
อืมครับ
บอกโอ้พี่พี่ชายพาพาไปเที่ยวเมืองสวรรค์เนี่ย
ครับ
บอกเลขเราก็จำจำได้นะ
ครับ
หวยจำหวยได้
ครับ
เราเรามามาบอกอีกทีเราก็มาบอกเอฟ
ครับ
ซีนะบอกกับเอฟซี
โอ้ครับครับครับขอบคุณครับ
ครับผม
แล้วเทวดานางฟ้าเนี่ยได้บอกเลขไหมครับ
หมอไม่ไม่ได้ถามว่าผม
ไม่ได้ถามเนาะ
ครับผมถามถามไปพี่ชาย
มีแต่เห็นแต่ญาติพี่น้องกับพี่ชาย
ใช่ผมที่เสียชีวิตไปแล้วนะครับ
โอ้ครับครับครับ
ก็มามาเต็มเลย
อืม
มาอยู่อยู่กันเต็มเมืองสวรรค์นะครับ
ครับผม ผีพี่ชายเนาะ
ครับผมผีพี่ชาย
ครับผม อืม
พาพอพา
ตายไปนานแล้ว
พาไปเที่ยวเมืองสวรรค์เสร็จแกก็มาส่งลงมาส่งที่บ้าน
ครับ
บอกไป บอก <laughs> บอกเดี๋ยวจะบอกเลขให้นะ
อ้าวครับผมเดี๋ยวทีมงานจดไว้ให้แคปหน้าจอเนาะ
ครับผม ครับผม
ขอบคุณครับน้าหนุ่ยขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะน้าหน่วยขอบคุณค่ะ
ครับผมครับตัวเลขของน้าหนุ่ยเนาะครับ เอฟ ซี เนาะครับผมทีมงานเอาตัวเลขมานะครับครับตัวเลขสามตัวครับ เอฟ ซี สองเจ็ดศูนย์ สองเจ็ดศูนย์ครับอายุสี่สิบสามปีเนาะครับเนาะงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับขอให้มีโชคใหญ่ครับน้าหนุ่ยสระบุรีครับสำหรับคลิปนี้บ่าวแอมเราทงกศิลา เอฟ ซี ไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยครับแต่อย่าเพิ่งไปใส่ เอฟ ซี มื้อนี้บ่าวแอมเราทงมีของดีมาฝาก เอฟ ซี ครับไปรับชมเมืองของดีกันครับบ่าวแอมเราทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับเดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชมเป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับค้าขายไผขายของบดีลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่านเอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชมเอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทองซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่าวิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะอู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับสวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือกการงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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 อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้งแล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐาน ให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่าน เอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับ ขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เลยเลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชม เปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมุ่นต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุ
ครับ ครับ